ใช่อันนี้ นี่ก็ไม่ใช่ นี่ไง
อ้า
ไปให้ดูตอนเล่นเมื่อวานดีกว่า
ห้าม
เสียงอะไรวะ
อ่ะอ่ะ
เมื่อวานไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่
โอ้ย
ก็ไปตอนแต่ตีเลยไอ้ฟ้า
เออ
ตอนไฟอย่างเดียว
เดี๋ยวไฟแรก
โอเคโอเคโอเค
ในดอกถ้าถ้าถ้าดอกเมื่อกี้โดนผมก็ตายวะพี่เกียว
ตาย
ไม่ไม่โดนแล้วผมก็โดนซ้ำ
ตอนนี้เขาบอกว่า
โดนซ้ำตาย เออ
เขาไปคุยกับเกียร์เหรอ
คิดว่าน่าจะอันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ก็
เมื่อกี้กูคุยกับไอ้นาวเทียส
โดนซ้ำตายโดนซ้ำตายหมด ก็มาเล่นในระดับ
เออดูแอดับแอดับ
ในระดับ
เยสอุ้ยไม่โดนอุ้ยไม้หมุน ไอโดโดน
จะเบอร์เสี่ยงไม่ได้
กูจำได้ฝั่งที่มันได้
เออมันได้แม่งได้เฉยเลยงงอ่ะ
มันจับก็ไม่อยู่อะเนี่ย
อืม
มาเยอะแต่จับไม่อยู่อะ
ใช่มันน่ะมันแบบว่ามันคือ
ไม่ลง damage
คือต้องต้องต้องจับตั้งแต่มันเข้าวงแล้วอะ
แล้วปากอะปากไม่อยู่อะ
ใช่ผมไปตีพี่มะนาวเลย ก็ได้ธง ได้ธงผมไปจับไอ้นี่ปักหลังกันธง
จริงๆมันนำเราโคตรเยอะแต่มันเล่นพลาดกันเยอะมากนะ
อืม
มาหาหน่อย มาหาหน่อย
อุ้ย
หายไปแล้วว่า
อุ้ยแต่เอ ใช่ปะแต่ใช่
เออแต่เอมุมตัวเป๋
ใจ เข้าใจปะ
มุมเปียแต่เอนี่คือโดนเลยเหรอ
ส่วนใหญ่โดน ส่วนใหญ่ในวงนัวโดนบ่อยเพราะบางเพราะแต่เอมัน กันปั๊ม ยาด้วยไงพี่
User joined your channel.
รอทำอะไรกัน
ปั๊มยาก็โดน
เออ มันเอี่ยว
ตีเหมือนอันนี้
โอ้ย
เอ้า stream ค้างเฮียนะ
เฮ้ยจะไปรำไอโจครับ
ใครลำไอโจไอฟ้าเย็ดตูดนะ
จะไปรำไอโจครับจะไปรำไอโจครับ
ไอฟ้าบอกฟ้าเย็ดตูดนะ คือถ้าผมคือถ้าถามจากผมแล้วคลิปนี้ที่น้องส่งส่วนใหญ่ อีโมสองผมจากมุมผมนักแข่งคือไม่ได้มีการให้เกิดอยู่แล้วซึ่งไม่ค่อย
ไม่มีอะไร อันนี้ผมตายยับได้คอยโดนมาเช
ไม่เรียกมาคุยตรงๆเลยว่าจะคุยทางอ้อมทำไมวะ
เอ้ยตีมอยู่นี่ตีมอยู่
แต่แค่นี่เขาคือเขาแพ้ไปตั้งแต่
กดตีไม่ล็อก
อันนี้คือใครพิมพ์ไปวะ
นี่ละเกมแรกเกมแรกจบละ แล้วก็เกมเกมสอง
รีแมทไหม
อืมไม่ไม่อันนี้หรอก
หืม
ไม่รีหรอก
ไม่เอา
เสมอเหรอ
อืมทีมเราไม่รีไม่เอา
ไม่เอา
ไม่รีก็คือไม่รี ก็ปรับหนึ่งหนึ่งไปเลย ก็ก็ต้องปรับหนึ่งหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยใช่ป่ะก็ไม่รี
เออถ้า rematch ก็ปรับหนึ่งหนึ่งนะ
เออปรับหนึ่งหนึ่งเลยดีกว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหนึ่งหนึ่งไม่คม
ไม่คุ้มแล้วมันทำอะไรได้เพื่อนก็อีมัวสองไปแล้ว
อืม
ก็เขาบอกอย่างนั้นนะเพื่อนทำไงได้ เขาตัดสินมาอย่างนั้น
แต่มันก็ไม่อยากให้มีใครเกิดเลยในเนี่ยแต่มันเคยมีเคสที่ใครเคยอนิเมะสองวะตั้งแต่ยุคที่
เออ
โอ้มันมีตั้งเยอะพี่เกียว
ยุคที่ ยุคซีซั่นสองอ่ะใครทำบ้างวะ
เออไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอละพอละ ไอ้นี่แบบ มันมีเสียงนิดหน่อยวะ
นี่ไงเขาประกาศเมื่อกี้เนี่ย ก็ลองดูครับเอาจริงกฎมันก็มันมันก็แต่มันก็มีกฎจริงอ่ะผมไม่อยากพูดอะไรแบบนี้หรอกคือถ้าไม่มีสองขึ้นแบบนี้ก็ ยอมรับกันได้ใช่ไหมพอดี
ไข่หมูปะ แป๊บนึง ว่าไง
ไหนมาดีเกิดดี
แป๊บนึงแป๊บนึง
เออแต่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 กูเข้าใจนะถึงแต่ถ้าเกิดมันมีกฎออกมาฮะมันเอากฎมาแย้งอ่ะสุดท้ายกฎก็คือกฎ
นึงพี่ลาแป๊บนึง อืม
ถูกไหมนิก
เออ
ไม่
เออไม่รู้อะ
ช่างมันเถอะเฮีย
มันมีช็อตหนึ่งเสียดายจัดอะพี่เกียวดู
อืม
ผมผมจะตีดึงเป็ดบาร์ใช่ป่ะไอไอไอรอบสามอะตีไม่ถึง
เว้ยงั้นได้เลยนะ
ได้ดิได้ได้อีกตัวตีดึงเป็ดบาร์ไม่ถึง แล้วก็ ตอนไหนตอนนี้ตาย
แล้วเรื่องคลิกซ้ายค้างอ่ะขอให้เขาระบุ แน่ได้ป่าวะกดคลิกซ้ายค้างนี่คือยังไงเดี๋ยวกูจะลื้อให้หมดเลยว่าใครใช้บ้างไม่ใช้บ้างอ่ะ
อะไรนะ เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น
อืม ไม่เอายังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกไอ้เหี้ย
อ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดอยากทำตามกฎก็จัดมา
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆกูเราก็
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูคลิกซ้ายค้างด้วยมา
<laughs>
อืม
มา มาหน่อย กูใช้ลำอามาทั้งชีวิตเนี่ยใครที่ใช้คลิกซ้ายค้างมั่ง มากูอยากเห็นว่าพวกหน้าใหม่ที่มาแข่งอ่ะ มันจะอากันทันเหรอวะ
สรุปสองศูนย์เหมือนเดิมปะวะ
อยากตามกฎอ่ะเอาเลยกูบอกว่าให้เขา
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
หรือคลิกซ้ายค้างมาหน่อย อ่าก็อยากตามกฎก็เล่นตามกฎไง
ตาย มึงเอามึงเอามาดิ
กูอายเขาวะ
เดี๋ยวกูทำไมให้พี่ไทย ไม่ตาย ตายจะตายไม่ตาย
ตายไม่ตาย
ตาย ตาย ตรงไหนตรงไหน เออกำลังไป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  นิกนิกผิดไปนิก เออกูไปอยู่กูไปอยู่กูไปอยู่พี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 ่
โดนลั่นหน้าเฟสว่ะ
พี่นิกพี่โนพี่โนออกพี่โน
<laughs>
เสียงกูตลกจัดกูฮาว่ะคุย
เอาปืนก่อนไม่เป็นไรเอาปืนก่อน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 ไม่เป็นไร ไม่เห็นนะ เอาอีกเอาอีกตรงไหนวะ
โอ้ยปืนล้มอีกปืนล้มอีกโอ้ย
มึงทำอะไร
เฮ้ยไม่เอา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 
มึงมาตรงบีดิ
ไม่เสียงเสียงนะเสียงผมผมเปลี่ยนไมค์ครับผมเปลี่ยนไมค์ครับ เสียงนะเสียงผมไอ้นี่ครับผมเปลี่ยนไมค์ครับ
ไอ้ตาย
เออพอพออันนี้เราต้องเปลี่ยนเสียงครับ
อ้าย
User left your channel.
อันนี้เราเปลี่ยนเสียงแล้ว เนี่ยผมเซ่มันไม่ตายพี่เกียวดอกเนี้ยเสียดายจัด
โอ้ยนี่ก็เยอะแล้ว
ผมว่ามันควรได้เยอะกว่านี้ไป
อ๋อพอคืนดีกับเมียแล้วก็เล่นออกเลยใช่ไหม วันนี้ซ้อมของขวัญซิ่งไม่เอาเลยเลยดิ
<laughs> ของขวานซิ่งผมก็เอานะ แต่แค่ผมโดนปืนกดหนักเฉยๆของขวานซิ่งอะ
คืนดีกับแฟน แล้วเล่นโหดเลยโอ้โห
คือคือคือ
สุดยอด
ไม่แล้วพี่รู้ว่าเกมอะไรเกมสองผมไม่ได้ขอยาสักรอบเลยนะแล้วแบบแล้วผมไม่รู้ว่ายาหมดอะไอไอไอตอนเนี้ยเนี่ยยาผมหมดเลยอะ
แต่กูเป็นคนที่ใช้ยาน้อยมากเลยในการเล่นอ่ะไม่ค่อยขออ่ะ
เออ ผมว่าผม มีอีกประมาณแบบสิบอันก็น่าจะเหลือแล้ว นะยายาหมดแล้วนะ น่าจะหมดละจะหมดละ
ไปไอ้เหี้ยมันจะได้จบจบ
อืมหนึ่งหนึ่ง
ถ้าเกิดเราไม่ยอมแม่งนะ กฎก็คือกฎแล้วบอกด้วยใครใช้คลิกซ้ายค้างก็มีกฎลงโทษอะไรไหม
อืมปล่อยไป เออก็เอาเลยโหยโมสองก็คือแพ้เลย
เอาตามกฎเลยมันจะได้สนุก เนี่ยวัยรุ่นเทรนนิ่งเล่นกันมันเลยคลิกซ้ายค้างอ่ะไม่ไปฝึกอา
เย้หมดละ